คนเข้ามาก่อน โอเคเริ่มค่ะ มา
สวัสดีครับ ก็ใน ยามวิกฤต เราก็มาพบกับ โควิดไม่ใช่นะครับ <laughs> มาพบกับ ผมนะครับแสบเพลินนะครับ <laughs> อยู่เป็นอาสาอยู่ที่ ฐานธรรมชุมพรคาบาน่าด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เรา มาดูกันว่าขออนุญาตไม่ได้ใส่แมสนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นบรรยากาศบริเวณบ้านสวนในป่ามีป่าไผ่นะครับแล้วก็ อยู่คนเดียวแต่ว่ามีช่างภาพอีกหนึ่งคนนะช่างภาพใส่แมสไปนะครับ วันนี้ในหัวข้อที่กำลังมายืนตรงนี้เนี่ยมันเป็น เรื่องที่เราเคยมีคลิปวิดีโอออกไปแล้วนะครับว่าการถนอมปลาถนอมอาหารแบบบ้านๆตามหัวข้อนะก็จะบอกว่า เราใช้เตาเผาถ่านมาถนอมอาหารในรมควันปลาเนี่ยได้ไหมนะครับงั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของเตากันก่อนอันนี้เพราะเป็น EP แรก เรื่องเตาเนี่ย หลายคนก็ที่บ้านอาจจะมีเตาเผาถ่าน แล้วก็หลายบ้านก็อาจจะมีเตารมควันพวกถนอมอาหารพวกผักพวกพริกแห้งอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้เราจะมาใช้เตาเผาถ่านที่นี่นะครับกับคำถามที่ว่าเตาเผาถ่านมันรมควันได้จริงไหม ก็เดิมๆเลยเนี่ยต้องบอกว่าเตาลูกนี้นะครับ ก็หลายบ้านอาจจะมองว่า มันไม่ค่อยเหมือนที่อื่น หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันเป็นสี่เหลี่ยมมันคือเตาเผาถ่านดีๆนี่เองนะครับซึ่งมันไม่ได้ วิเศษอะไรมากมายแต่เพียงแต่ว่า เตาเผาถ่านเนี่ย มันก็จะมี ลักษณะทั่วไปก็จะเป็นเตาอุโมงค์ใช่ไหมครับเตาโดมที่มีโพรงเข้าไปข้างในแล้วก็วางไม้ฟืนแล้วก็หลายที่ก็อาจจะเป็นเตาถัง200ลิตรถังกิโลนะครับก็คือเป็นเปิดข้างบนแล้วก็เก็บน้ำส้มควันไม้อันนี้ก็เหมือนกัน ทีนี้ แต่เตานี้เนี่ย ด้วยความที่ วัตถุดิบในท้องถิ่นมันหายากอย่างเช่นถังกิโลมันหาไม่ค่อยได้ผมก็หาอิฐประสานง่ายกว่าก็เลยเอามาประสานไว้ข้างในนะครับเนี่ยประสานตัวนี้ โดยการหยอดน้ำปูนลงไปแล้วก็มีระยะความกว้างความยาว แล้วก็มีชั้นฉนวนเหมือนตัวนี้นะครับก็จะเป็นใช้เป็นเว้นช่องว่างระหว่างอิฐประสานตัวข้างในกับตัวข้างนอกเนี่ยเป็นซีเพค ก็ใช้ดินนะครับเป็นตัวฉนวนกันความร้อน ทีนี้ ในระหว่างที่มันเผาถ่านไปเนี่ยเตาก็จะมีจุดอับก็คือเพราะมันเป็นเตาสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับมันก็จะมีจุดที่อากาศมันไม่หมุนเวียนนี่แหละไม้ก็จะมีดิบบ้างอะไรบ้างแต่เรื่องของการเก็บน้ำส้มควันไม้ถือว่าผ่านนะครับถ่านก็ถือว่าได้ดีอยู่พอสมควรทีนี้พอเรามาถึงช่วงหนึ่งนะครับ กับ งานทดลองซึ่งเราก็ได้มีกลุ่มประมงชาวบ้าน ที่เรียกว่ากลุ่มประมงสามเสียมเรือเล็กเรือเล็กสามเสียมนะครับก็ เราก็ได้ปลาอินทรีมาได้ปลาสารพัดปลามาเนี่ย วิธีการก็คือเราไปแช่ช่องฟิตนั่นคือตามปกติที่คนเขาทั่วไปเขาทำอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราก็มาร่วมกันคิดกับวันนั้นก็จะมีอาจารย์โจนนะครับมีพี่หนาวมีเชฟพี่เยามีหลายคนก็ เขาก็ มาร่วมกันคิดว่าทำยังไงให้ปลามันเป็นปลาที่มีการถนอมได้นานขึ้นแล้วก็มีอายุการเก็บรักษาได้ดีขึ้นนะครับ ด้วยการ ลอง ทดลองหลายวิธีการทำปลาเค็มก็ทำแต่ในหนึ่งวิธีที่เราทำกันก็คือการสโมกหรือการรมควันนี่แหละ จริงๆมันเป็นภูมิปัญญาของชนเผ่าหรือพวกชนเผ่ากะเหรี่ยงเขาจะเก่งในเรื่องของการรมจนมันแห้งนะครับเหมือนเก็บเมล็ดพันธุ์อะไรก็ใช้วิธีการรมควัน แต่ทีนี้วันนี้เนี่ย พอมาเป็นเตาตัวนี้ วิธีการถ้าหลายคนที่ได้ดูคลิปของอาจารย์โจนะครับก็จะเห็นว่า เราก็จะมีพื้นที่ปกติเลยข้างล่างเนี่ยเราจะเป็นพื้นดินปกติเพราะว่าเวลามีน้ำที่มันหยดลงไปเนี่ยมันจะไม่คึงไม่ขังอยู่ข้างในนะครับ ไม่ขังอยู่ทีนี้เนี่ย เราก็จะใช้ตะแกรงโดยการวางตะแกรงแต่ว่ามีอิฐนะครับมีอิฐเนี่ยจะเป็นตัววางก่อนเพื่อให้ตะแกรงเนี่ยมีชั้นที่สูงขึ้นมานะครับแล้วก็เรา ก่อนจะวางปลาก็จะมีไม้ไผ่ซึ่งผ่าเป็นซี่ตะแกรงอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเอาให้ดู ก็ต้องเป็นไม้ไผ่สด นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นไม้ไผ่อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นไม้ไผ่สด ซึ่งเราก็ผ่าไว้แล้วก็เดี๋ยววางไม้ไผ่ บนตะแกรงเหล็กนะครับ เดี๋ยวพอวางปุ๊บ เราก็จะเอาตัว ปลาหรือชิ้นปลาเนี่ยก็มาวางบนไม้ไผ่อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้เป็นกระบวนการแค่เอาควันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปยืนฝั่งนู้น <laughs> ฝั่งนี้ลมมันมา ก็แค่เอาควัน จากตัวปากปล่องนี่นะครับ ให้มันไหลเข้าไปแล้วมันไปใช้ความร้อนจากเปลวไฟนี่แหละความร้อนจากอุณหภูมิที่มันไหลเวียนเข้าไปทำให้เนื้อปลาแห้งนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ปิดยังไม่ได้วางตะแกรงไม่ได้วางปลาแต่เราต้องวอร์มหน้าเตาก่อน เพื่อให้มันมีถ่านมีความร้อนจนนิ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ชิ้นไม้ที่เป็นพวกไม้เงาะนะครับไม้มังคุดไม้ไผ่ หรือว่าจะเป็น กิ่งมะนาวเลมอนอันนี้เดี๋ยวรอบนี้เราจะมีกิ่งเลมอนใส่เข้าไปด้วยเพิ่มกลิ่นหอมของเลมอนเข้าไปที่เนื้อปลาแต่จะมาลุ้นกันว่ามันจะกลิ่นมันจะติดไหมที่เนื้อปลานะครับกับกลิ่นเลมอน
อืม
ทีนี้ ไอตัวที่เราจะทำเนี่ยมันเป็น ก็เรียกว่า หลายบ้านก็อาจจะไม่ได้คิดเพราะว่ามีตู้เย็นแล้วนะครับก็แช่ไว้แต่การถนอมอาหารโดยการรมควันหรือสโมก เนื้อปลาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมูก็ได้เป็นปลาก็ได้เป็นเนื้อสารพัดเหมือนไก่ก็ได้นะครับ เก็บไว้เมื่อเรารมมันแห้งได้ที่แล้วเราเก็บไว้กินได้นานมากทีนี้ รอบนี้เนี่ยเราก็จะมาทำความรู้จักแค่เรื่องเตาก่อนในเรื่องสโมกหรือเรื่องการเอาเนื้อปลาวางยังไงหรือจะเป็น เตรียมพื้นที่นะครับในการวางปลายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตามกันอีกคลิปหนึ่งหรืออีก EP หนึ่ง นะครับ ส่วนตอนนี้ก็ รู้จักเตาแล้วเดี๋ยว เราก็มาลุ้นกันว่ารอบนี้เนี่ยมันจะสวยเหมือนที่คุยไว้หรือเปล่านะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ